สุภโชค เนื้อหอมทีมใหญ่จ้องดึงหากซัปโปโรตกชั้น มิช่าบอร์ดบริหารเร่งเสริมทัพด่วน ต้องรอดตกชั้นให้ได้ในปีนี้บราซิลมาเต็มเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับไปพูดถึงเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยดาวเตะทีมชาติไทยของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับโดยเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับเขาก็กลับมารักษากับหมอแอนดี้ที่เมืองไทยนะครับหลายคนสอบถามเฮ้ยทำไมเช็ค ถึงมารักษาที่เมืองไทยซัปโปโรไม่มีให้รักษาเหรอมีครับแต่หมอแอนดี้เนี่ยเขาเฉพาะทางมากกว่าแล้วมันเห็นผลชัดตั้งแต่ตอนพี่เจชนาทิพย์กลับมารักษาแล้วซึ่งจะทำให้การฟื้นฟูร่างกายของเจ้าเช็คดีกว่าแล้วก็เหมือนกลับมาฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยเพราะว่าเช็คช่วงหลังก็ผิดหวังกับการที่ทีมชาติไทยไม่ได้ไปต่อในบอลโลกรวมถึงผลงานทีมนะครับก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะกลับไปที่ญี่ปุ่นคราวนี้ก็จะไล่ระดับหลังจากนั้นก็จะกลับมาลงสนามได้ในช่วงเลกที่2นะครับส่วนในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาก็มีข่าวเกี่ยวกับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติว่ามีดีลใหญ่รอจ้องอยู่ สุภโชคมีโอกาสย้ายทีมแน่นอนในอนาคตนะครับคือพูดง่ายๆว่าข่าวเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้หมดนะครับเพราะซัปโปโรเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ของทีมย่ำแย่นะครับรั้งอันดับสุดท้ายในตารางคะแนนโอกาสสุ่มเสี่ยงในการตกชั้นก็มี ยิ่งถ้าตกชั้นไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าซัปโปโรเนี่ยเปลี่ยนแปลงทีมเยอะ นักเตะที่สามารถปล่อยแล้วได้ราคาเนี่ยเขาพร้อมปล่อยหมดแน่นอนเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของซัปโปโรเลยส่วนตัวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงมากกับทีมซัปโปโรครับคุณผู้ชม ซึ่ง เช็คเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ตอนนี้โอ้โหเล่นเจลีกได้แบบมีคุณภาพและที่สำคัญเนี่ยสร้างความแตกต่างให้กับซัปโปโรได้แล้วนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นแนวรุกคนสำคัญของซัปโปโรไปแล้วและทีมในเจลีกเนี่ยเขาจะดึงนักเตะจากทีมซัปโปโรเยอะมากนะก่อนหน้านี้ซัปโปโรปล่อยเยอะคือซัปโปโรเนี่ยเป็นทีมที่ปล่อยนักเตะอยู่ประจำครับคุณผู้ชม ดูเลยเนี่ยมูซาชิซูซูกิก็เคยไปแล้วกลับมาแล้ว ไหนจะโอกาชิวะ ชุนตะชนากะ พี่เจชนาทิพย์แอนเดอร์สันโลเปส ลูคัสเฟอร์นันเดส ก็เป็นทีมที่ธุรกิจฟุตบอล 100% นะครับ และเช็คสุภโชคสารชาติเองก็ต้องยอมรับถ้าเกิดปล่อยเช็คเนี่ยยังไงก็ได้มีมูลค่ามหาสูง และที่สำคัญเนี่ยเช็คเป็นนักเตะที่ เล่น ด้วยระบบทีมเวิร์กเป็นหลัก เช็คไม่ใช่คนที่แบบจะกระชาก 3-4 ใช้ความสามารถเฉพาะตัว แต่เช็คจะเกิดได้เต็มๆเนี่ยคือการที่ทีมมีระบบทีมเวิร์กที่ดี และทีมใหญ่ๆในเจลีกเนี่ย ชอบนักเตะสไตล์แบบนี้คุณผู้ชมคือเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ timing การเล่น 1-2 วิ่งหาพื้นที่ เล่นกับเพื่อนร่วมทีมลงมาช่วยเกมรับหน้าลาย หรือแม้กระทั่ง เล่นตามที่โค้ชบอกเช็คทำได้หมด ก็เลยไม่แปลกใจที่มีข่าวว่าจะมีทีมใหญ่ๆให้ความสนใจในตัวของเจ้าเช็ค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสย้ายทีมจะเกิดขึ้นหรือไม่ มันก็ต้องอยู่กับสถานการณ์ของทีมซัปโปโรนะครับซัปโปโรเนี่ยเขาไม่มีทางปล่อยเช็คไปง่ายๆแน่นอน ถ้าเกิดเขาอยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าเกิดตกชั้นเนี่ยอันเนี้ย มีโอกาสไปแน่ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามหลังจากนี้แล้วกันว่าฟอร์มของซัปโปโรมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ซัปโปโรเนี่ย คือปีนี้ เนี่ยมันเป็นบทเรียนของเขานะเขาปล่อยนักเตะเยอะมาก แต่เขาไม่เสริมให้คุณผู้ชม โดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่เป็นบราซิลยุโรปอ่ะ คือทีมในระดับซัปโปโรเนี่ยมันต้องใช้ผู้เล่นแบบนี้มาช่วย จะมาหวังแค่นักเตะญี่ปุ่นไม่ได้ และนักเตะญี่ปุ่นที่ซัปโปโรเสริมมาเนี่ยมันไม่ใช่เกรด A เกรด B หรือเกรด C มันคือเกรด D คุณผู้ชม เกรด D ในที่นี้คือมันมาจาก J ลีก 3 J ลีก 2อ่ะ มาจากทีมที่ตกชั้นอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณภาพนักเตะเหล่านี้เขาไม่สามารถมาแบกหรือช่วยยกระดับทีมได้ ต่างกันกับนักเตะที่ซัปโปโรปล่อยออกไปแต่ละคนเนี่ย นั่นแหะคือเกรดแบบเกรด C เกรด B ซึ่งมันช่วยทีมได้นี่แหละคือสิ่งที่ซัปโปโรเจอบทเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเลกที่2เนี่ยถ้าอยากจะซื้อใจให้นักเตะ ช่วยทีมแล้วมองว่ามันยังมีโอกาสรอดตกชั้นอยู่ มันยังเดินหน้าไปต่อได้เนี่ยไม่ใช่แค่เช็คสุภโชคนะหลายๆคนที่เป็นกำลังหลักและสามารถเล่นเจลีกได้ต่อเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดคำถามว่าเฮ้ยสรุปทีมอยู่อยากอยู่รอดจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เสริมทัพในช่วงเลกที่2มันจึงเป็นที่มาที่ตอนนี้ซัปโปโรกำลังเร่งเสริมทัพนักเตะครับคุณผู้ชม เพราะเขาก็อยากจะรักษาโครงเดิมของทีมให้ได้อยู่ และอยากให้ทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าพาทีมรอดตกชั้นไปด้วยกัน ก็คือพูดง่ายๆว่าแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมอยากจะอยู่รอดนะ อยากจะทำให้แข็งแกร่งกว่านี้ ล่าสุดก็ไปคว้าตัวเลโอโอซากินะครับเป็นกองหลังดีกรีวิเซลโกเบ ที่ล่าสุดย้ายไปเล่นกับเอมิเรตคัพแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่ก็กลับมาเจลีกก็อายุ 32 ปีแล้วก็จะมาช่วยทำให้เกมรับแน่นขึ้นผมว่าเป็นการเสริมที่โอเคนะเพราะเลโอโอซากิก็เป็นกองหลังจอมเก๋าประจำเจลีกแหละและซัปโปโรต้องการกองหลังแบบนี้มาช่วยประคองน้องๆ แต่คนเดียวไม่พอครับอย่างน้อยต้อง5คน อ่ะกองหลังและกองกลางก็มีข่าวว่าจะเสริมกองหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะเสริมบราซิลมา 2-3 คนครับมาช่วยสุภโชครอดูแล้วกันว่าจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวพอเริ่มเลข2เนี่ยซัปโปโรจะมีนักเตะใหม่เข้ามาเยอะ แต่ถ้า ยังเสริมแค่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยไม่รอดแต่ผมไปได้รับรายงานว่าเสริมบราซิลมาแน่นอนมาช่วยสุภโชคเพราะเขายังอยู่รอดปลอดภัยในเจลีกนะครับคือถ้าเกิดเขาตกชั้นไป J2 เนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์ของทีมมันจะย่ำแย่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนักเตะเก่งๆจะออกจากทีมแน่ๆสุภโชคเลยไม่อยู่แน่นอนไหนจะโคมาอิอีกอะ หลายๆคนไปแน่มูซาชิเนี่ยกับกัมบะแน่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้นซัปโปโรเขารู้สถานการณ์ดีก็รอดูแล้วกันนะครับว่าการเสริมทัพจะเป็นยังไงส่วนเจ้าเช็คเนี่ยเขาก็ยังโฟกัสอยู่กับซัปโปโรแน่นอนแหละนะตอนนี้นะครับเขาก็อยากจะพาทีมอยู่รอดปลอดภัยและที่สำคัญ เป้าหมายของเช็คในช่วงครึ่งฤดูกาลเนี่ยผมบอกเลยว่าเขา ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด เพื่อโชว์เห็นว่าเขาอ่ะมีดีพอที่จะเล่นเจลีกต่อและมีดีพอจะไปทีมใหญ่แน่นอนวิถีฟุตบอลครับคุณผู้ชมเราก็อยากไปอยู่กับทีมที่ลุ้นแชมป์หรือทีมที่มันมีแนวทางการนำทีมพัฒนาขึ้นทุกปีเป็นปกติหมดแหละ ซึ่งเช็คเขาก็เป็นนักเตะที่มีความท้าทายแต่แค่ว่าตอนนี้เขาก็โฟกัสช่วยต้นสังกัดเต็มที่แน่นอนอยากจะพาซัปโปโรรอดตกชั้นให้ได้ซึ่งสถิติ เลกแรกของสุภโชคไม่ธรรมดานะลงสนามไป13เกมนะ ตัวจริงถึง12เกมสำรอง1เกมลงเล่นครบ90นาทีถึง7เกมวิ่งระยะทางรวมเนี่ย 116.8 กิโลเมตรเป็นอันดับ7ของทีมอันดับ150ของลีกสปรินต์ไป172ครั้งเป็นอันดับ3ของทีมอันดับ86ของลีกนะสปรินต์เยอะมากนะเช็ค172ครั้งเนี่ยยิง1ประตูกับอีก4แอสซิสต์โอกาสยิงประตู11ครั้งในเจลีกเข้ากรอบ3ไม่เข้ากรอบ8ผ่านบอล400ครั้งสร้างโอกาส23ครั้งบล็อกบอลจากคู่แข่ง19ครั้งฟาวล์13ครั้งอาการบาดเจ็บ2ครั้งเห็นได้ชัดว่าสถิติของเช็คในเลกแรกกับซัปโปโรดีมากนะครับดีพอที่จะได้ไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าซัปโปโรแน่นอน และยิ่งเลกที่2ถ้าเกิดเช็คยังคงสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ได้หรือแม้กระทั่งพาซัปโปโรรอดตกชั้นด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวก็มีข้อเสนอจากทีมใหญ่ในเจลีกหรือทีมระดับที่ดีกว่าซัปโปโร ดึงไปร่วมทีมได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเลกที่2เนี่ยเช็คยังมีเป้าหมายสำคัญคือเป้าหมายแรกคือพาซัปโปโรรอดตกชั้นเพราะไงซะเขาก็ยังรักซัปโปโรอยู่แน่นอนและเป้าหมายที่2คือทำตัวเองให้ฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้เพื่อมีโอกาสจะไปอยู่กับทีมอื่นในอนาคตข้างหน้ารอติดตามแล้วกันนะครับเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติก็ประมาณนี้แล้วกันเรียกได้ว่าเลข2เนี่ยนะเช็คโอ้โหมีภารกิจต้องทำเยอะสร้างมูลค่าตัวเองทำให้ฟอร์มตัวเองโดดเด่นให้ทีมอื่น สนใจและดึงไปร่วมทีม และสิ่งที่2คือช่วยซัปโปโรรอดตกชั้น ติดตามแล้วกันนะครับเรื่องราวของสุภโชคก็ประมาณนี้แต่ก็ ให้น้องหายเจ็บกลับมาไวๆนะตอนนี้ก็ดีขึ้นละเดี๋ยวหายเจ็บปุ๊บกลับไปก็สามารถลงช่วยซัปโปโรแต่ก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกพอสมควรน่าจะกลับมาได้ช่วงปลายเดือนหน้าเลยนะครับสำหรับสุภโชคสารชาตินะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ